ป่ามันให้คุณแต่ก็ให้โทษด้วย ให้คุณก็คือความร่มเย็นป่าดงพงไพร เข้ามาแล้วก็เห็นป่าดงดี แต่ว่าเรื่อง อันตรายมันก็อันตรายเหมือนกันอันตรายจากต้นไม้ แต่ที่สร้างวัดมาเป็นเวลา20 กว่าปี ก็ไม่เคยมีอันตรายสำหรับพระ แต่ ศาลาอาคารนั้นมีอยู่ อาคารนั้นคือก็ไม่ถึงกับเสียหายแต่พวกกระเบื้องมี บางทีก็กิ่งไม้มัน ลอยและลิ่วมาจากที่ไหนก็ไม่รู้มันลงหลังคา ก็เสียหายบ้าง แต่ก็ไม่มาก แต่ว่าปีหนึ่งก็ต้องเตรียมกระเบื้องไว้หลายแผ่นเหมือนกัน เพื่อความ <laughs> ถ้าเผื่อมันต้มลงมาฝนยังตกอยู่มันก็ต้องรีบขึ้นไปเปลี่ยนถ้าไม่งั้นก็เสียหายของเหมือนกัน แต่เมื่อวานนั้นก็รู้สึกว่า ลมเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างพอสมควรแต่ไม่มีลมเมื่อวาน วัดป่า ในถิ่นนี้ก็มีอยู่ 2-3 วัดมั้งที่วัดใหญ่มีวัดป่าภูก้อนแล้วก็วัดป่าบ้านเพิ่ม แล้วก็เนี่ยวัดป่านาคำน้อยแต่วัดป่านาคำน้อยเป็นวัด อยู่ในที่ราบถ้าจะว่าอยู่ในที่ราบก็คือว่าอยู่ในที่ราบ แต่มันก็เป็นโนนเป็นเนินเป็นอะไรอ่ะ พออำเภอนายูงนี่จะให้ที่ราบเรียบจริงๆหายาก ก็ต้องเป็นที่เนิน แต่ว่าถึงยังไงก็เป็นที่ทำกินเกือบทั้งหมด ที่วัดป่านาคำน้อยของเราเนี่ยนะ 1,300 กว่าไร่ เป็นที่ทำกินเกือบทั้งหมดแล้วก็มีห้วยหนองคลองบ้าง สรุปแล้วก็คือเป็นสถานที่ปฏิบัติ ธรรม แต่พร้อมกันก็เป็นสถานที่ อนุรักษ์ป่า อนุรักษ์สัตว์ป่า อนุรักษ์สัตว์น้ำ ในวัดของเรามีปลาในคลองก็มากนะแล้วก็มีนกเป็ดก็มีนะอยู่ในป่าถึงจะอยู่ในดงอย่างนี้คิดว่าคงจะไม่มีอะไรก็มีนกเป็ดเหมือนกันนะ นกเป็ด ท่านฤดูหนาวแล้วก็เป็นพันๆเหมือนกันอ่ะมา ลงในวัด แต่ถึงหน้านี้ก็ไม่มากเท่าไหร่ แต่มันก็ยังเป็นเชื้ออยู่เป็นสายของมันเหมือนกันแต่ประมาณสัก100-200 ตัวหน้า แล้งหน้าฝน แต่ถ้าพอหน้าหนาวแล้วก็ไม่รู้มันมาจากไหนเหมือนกัน มาลงเป็นฝูงเหมือนกันแต่ จากนั้นก็เป็นพวกลิงพวกข่างพวกชะนี ไก่ป่ากระรอกกระแต มันเป็นป่าดง แล้วก็น้ำ ไม่มีปัญหาสำหรับน้ำสำหรับพวกสัตว์เพราะนั้นสัตว์จึงอยู่อาศัยได้ แต่พวกอาหารเนี่ยก็บางทีก็ได้เสริมให้บ้าง สัตว์อาศัยคนคนอาศัยสัตว์ทุกวัน และสัตว์อาศัยคนนั่นนะ โดยมาก ถ้าหากว่าเราไม่ให้ความคุ้มครองมัน มันก็หมดจริงๆนะเพราะมนุษย์ เป็นพิษเป็นภัยกับสัตว์ อย่างมากเหมือนกันเถอะ พอเห็นกันแล้วก็แปลว่า ไม่ได้แล้ว มีแต่จะกินเขาลูกเดียว สรุปแล้วก็คือมนุษย์เห็นแก่ตัว สรุปแบบง่ายๆนะมนุษย์เห็นแก่ตัว เวลา ตัวเองมีอะไรจะโวยวายขึ้นมา แต่เวลา ตัวเองได้เปรียบคนอื่นเงียบ ได้เปรียบยังไงได้เปรียบสัตว์ที่ไรฉานน่ะ ฆ่าปูฆ่าปลา ฆ่าสัตว์ทั้งหลายกินเนี่ยเงียบ พอสึนามิมาครั้งเดียวเท่านั้นนะโวยวายขึ้นมาบัดนี้ ถ้าจะว่าพูดแบบตรงไปตรงมาก็จะว่ามนุษย์ไปเห็นแก่ตัวได้ยังไงใช่ไหม เวลาขนปูขนปลาขึ้นมาเต็มรถเต็มเรือไม่เห็นว่าอะไร เวลาสึนามิมาครั้งเดียวคนตายเป็นพันนะโวยวายขึ้นมา แสดงว่ามนุษย์เห็นแก่ตัวนะ ถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาพูดแบบลึกๆว่างั้นเถอะพูดแบบไม่เข้าข้างออกขาว่างั้นเถอะ นั่นแหละแสดงว่ามนุษย์ที่เห็นแก่ตัว เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าอย่าเห็นแก่ตัว ถ้าเห็นแก่ตัวแล้วจะไม่เห็นแก่ใครทั้งหมด เพราะตัวเองมันบังคนทั้งหมด ก็เลยเห็นแต่แก่ตัว เพราะนั้น โลกสมัยทุกวันนี้มาพิจารณาดูแล้ว ดูแบบเป็นธรรม มองแบบเป็นธรรม ใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้ามา เป็นเครื่องมอง ถ้าหากว่ามองแบบทั่วๆไปมันก็มองไม่เห็น เพราะมันมืดด้วยกันทั้งหมด ถ้าหากว่าหูก็หูหนวกด้วยกันทั้งหมดถ้าตาบอดก็ตาบอดด้วยกันทั้งหมด แต่ถ้ามองแบบพระพุทธเจ้ามองแบบศีลแบบธรรม แบบคุณธรรมแบบศีลธรรมแบบจริยธรรม ถ้ามองแบบพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เราจะมองเห็นโลก วิปริต มากพอสมควรทุกวันนี้ แต่นี่เราไม่ใช่มองเพื่อเรานะคือเอากระจกเงาของพระพุทธเจ้า มาเป็นเครื่องส่องเป็นเครื่องดูเป็นเครื่องวัด อย่างศีลห้าอย่างนี้พระพุทธเจ้า มีเครื่องวัดเอาไว้แล้วว่าศีลห้าเนี่ยคืออะไรควรทำอย่างไร อันนี้คือกระจกเงาหรือเส้นบรรทัด ถ้าหากว่ามองตามแนวแถวศีลห้าของพระพุทธเจ้าเนี่ย โลกทั้งโลกก็จะมีความร่มเย็นผาสุก แต่นี่โลกไม่เป็นอย่างนั้น โลกมันแหวกแนวไปจากศีลห้าไปเยอะแยะ มากมายจนตามไม่ทันทุกวันนี้ โดยเฉพาะสื่อต่างๆทุกมุมโลกเขามอง เขาเปิดให้มองเขามองให้ดูเขาเปิดให้ดู เขามาขยายผลให้ดู บางสิ่งบางอย่าง ในพุทธศาสนาแล้วว่ารับไม่ได้เลย ทำไมโลกถึงก้าวไกลถึงขนาดนี้ ทั้งที่ตัวเองว่าความเจริญ มีความเจริญก้าวหน้า แต่ทำไมการกระทำความคิด มันคล้ายๆกับสัตว์เดรัจฉานเข้าไปทุกทีทุกที ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเอาธรรมของพระพุทธเจ้ามาเป็น แบบฉบับหรือว่าเป็นเครื่องกระจก เป็นเส้นบรรทัดแล้วมองมันเป็นลักษณะอย่างนั้น ทำไมจึงพูดอย่างนั้น ทำไมจึงเหมือนสัตว์เดรัจฉานเข้าทุกทีทุกที เป็นมนุษย์ ต้องมีหิริคือความละอาย โอตตัปปะคือความกลัวต่อบาป หิริคือความละอายนั่นคืออะไรทุกคนต้อง มีวัฒนธรรมมีจริยธรรม มีศีลธรรมประจำใจ จะงามไม่ใช่เหรอ แต่ทุกวันนี้ไม่เป็นอย่างนั้น แต่ไม่ใช่โลกของเรานะแต่มันอาจต่อไปอาจจะอย่างเข้ามาในเมืองไทยเราก็ได้ เพราะเมืองไทยของเราเปิดอ้าอยู่แล้ว รับทุกวัฒนธรรมของโลก อย่างพวกเราเห็น ชีปงชีเปลือย ไม่ใช่ชีเปลือยของอินเดียไม่ใช่นะ มันเป็นคำว่าศิลปะ ถ้าเรามองดูแล้วเป็นยังไง ถ้าเอากระจกเงาของพระพุทธเจ้าคำสอนของพุทธศาสนาส่องแล้วเป็นยังไง ศิลปะอย่างนั้น ดูแล้วมันรับไม่ได้ ถ้าพูดตามศิลปะของพุทธนะ แต่ต่อไปไม่แน่เหมือนกัน เพราะเมืองไทยของเราเปิด รับได้ทุกวัฒนธรรม รับได้ง่ายๆด้วย เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้พวกเรา ที่เป็นชาวพุทธควรจะไตร่ตรองดูให้ดี ตามไม่จริงประเทศชาติของเรา เรา เหมือนกับเป็นเจ้าของบ้าน เหมือนกับแม่ครัว แม่ครัวที่จะปรุงอาหาร ให้มีรสชาติควรทำยังไง ถ้าหากว่าเราปรุงอาหารของเราประจำอยู่แล้ว มีรสชาติดีอยู่แล้ว แต่คนอื่นว่าเอาอย่างนั้นดีนะ เราก็รับ เอามาใส่ <laughs> เอาอาหาร ฝรั่งมาใส่บ้างเอาอาหารแขกมาใส่บ้าง เอาอะไรมาใส่บ้างในหม้อแกงนั้น ผลที่สุดเป็นยังไง มันทานไม่ได้เลยว่างั้นเถอะมันเละตุ้มเป๊ะไปหมด แต่ถ้าหากว่าแม่ครัวผู้ฉลาด บอกว่าอาหารจำนวนนี้ ใส่อย่างนี้ไม่ได้นะ ใครเข้าเป็นผู้มีศักดิ์ศรีเป็นผู้มีความ เห็นคุณในอาหารที่ตัวเองปรุงแต่ง ถ้าเอาอย่างนี้เข้ามาในเสียนะ <laughs> ถ้าเอาใส่แกงหวายอย่างนี้ อย่างอาหารอีสานใส่แกงหวาย ถ้าเอาเนยลงไปใส่เป็นไง เอาอาหารอินเดียลงมาใส่ มันก็เสียรสขึ้นมานะ เพราะนั้น สิ่งเหล่านี้คนในชาติตามไม่จริงน่าจะช่วยกันพิจารณาเหมือนกันนะ ควรจะปรับปรุงแก้ไขสิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ไม่น่าจะรับเข้ามาสิ่งไหนที่มันดีก็อย่างว่า รับเอาเขาเข้ามาปรับปรุงแก้ไข สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็น่าจะช่วยกันเหมือนกับแม่ครัวทำอาหารอย่างนั้นนะ สิ่งไหนที่มันจะเข้ากันได้ แล้วก็ปรับปรุงเข้าอาหารให้มันมีรสดีขึ้น แต่สิ่งไหนที่มันเข้าไม่ได้ก็ต้องยืนยันหัวเด็ดตีนขาดว่าเข้ามาไม่ได้ อาหารประเภทนี้เข้ามา เครื่องปรุงประเภทนี้เข้ามาเสียหายแน่ สิ่งเหล่านี้ ผู้มีปัญญาทั้งหลายน่าจะคิดนะหลวงพ่อว่านะ แต่ก็อย่างว่านั่นน่ะ โลกทั้งโลกใบนี้ พระพุทธเจ้าท่านบอกกล่าวสอนเอาไว้ โลกใบนี้มันเหมือนกับ ของคนเมา เรียกว่าเหมือนกับโลก คนบ้า ลักษณะอย่างนั้น แค่ว่าบ้ายังไง กิเลสตัณหา โลภโกรธหลงเนี่ยทำคนให้หลงไหล มัวเมา อันนี้ก็คือ ประเภทหนึ่งแล้วงั้นเถอะ ถ้าจะเปรียบเทียบเหมือนพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วแต่ว่าพระอรหันต์ประเภทเดียว ที่เป็นผู้บริสุทธิ์ เต็มที่มีสติมีปัญญาเต็มเปี่ยม ไม่หลงไหลมัวเมากับ สิ่งทั้งหลายทั้งปวง อย่างพระอนาคามีเนี่ยก็ ยังติดอยู่ความหลง ยังมีความหลงติดอยู่ ยังเป็นบ้าอยู่หน่อยหนึ่งว่างั้นเถอะ พระโสดาบันเนี่ย ท่านก็ยัง มีราคะโทสะโมหะแต่เบาบางลง รู้ทางหนีทีไล่ แต่ปุถุชนธรรมดานี่ <laughs> โดยมากมันมืดบางทีลุ่มลุ่มดอนดอนสูงสูงต่ำต่ำ อันนี้แปลว่า ถ้าเอาเหล้าเข้าไปใช่ไหมยิ่งไปใหญ่อีกเพราะงั้นแต่ปกติก็เป็นบ้าอยู่แล้ว ถ้าดื่มน้ำเมาเข้าไปอีกก็ยิ่งบ้าไปใหญ่อีก สิ่งไม่ควรพูดก็พูดสิ่งไม่ควรทำก็ทำ เพราะมันคิดออกมาแล้วก็พูดไปอย่างนั้น อันนี้แปลว่า <laughs> เป็นบ้า มันมีหลายระดับ โลกใบนี้มันมีหลายระดับ บ้ามีหลายระดับ หลงมีหลายระดับ เพราะนั้น <laughs> ท่านปัญญาที่วัดป่าบ้านตาดพูดคุยกับหลวงพ่อสมัยหลวงพ่อเป็นพระหนุ่มท่านพูด ท่านจะเอาคำไหนมาพูดเป็นภาษา ท่านได้ศึกษามาเป็นภาษาฝรั่งหรือเป็น คำพูดของฝรั่งยังไงก็ไม่รู้นะ ท่านว่า <laughs> โลกไปเนี่ยเขาว่านะ เขาว่าโลกใบนี้เป็นบ้าหมด เป็นบ้าหมดทุกคน มีแต่เรากับ คุณท่านนะสองคน ค่อยยังชั่ว ท่านว่านะ <laughs> ท่านปัญญามีแต่เรากับคุณขอสองคนค่อยยังชั่วพอพูดกันรู้เรื่อง แต่บางครั้งคุณก็แปลกๆเหมือนกันนะงั้น บางครั้งกับคุณก็แปลกๆเหมือนกันนะ <laughs> สรุปแล้วก็คือ <laughs> เป็นดีแต่ตัวคนเดียวว่างั้นเถอะ ดีแต่ตัวคนเดียวไม่เป็นบ้านะนอกนั้นเป็นบ้าหมดว่างั้น สรุปแล้วหลวงพ่อให้ <laughs> หลวงพ่อให้อีกบ่เนี่ย หลวงพ่อว่าไอ้คนที่ไปวิจารณ์เขาเนี่ยก็คือเป็นบ้าอีกเหมือนกันนั่นแหละอย่างหลวงพ่อไปพูดอย่างนี้ <laughs> อย่างหลวงพ่อไปพูดหลวงพ่อก็เป็นบ้ากับเขาเหมือนกันไปหาวิจารณ์โลกเขาก็รู้อยู่แล้วโลกมันเป็นอย่างนี้ มันเต็มไปด้วย ของยุ่งเหยิงวุ่นวายอย่างนี้เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านมองเห็นแล้วพระอรหันต์ท่านมองเห็นแล้วไม่มีที่สิ้นสุดโลกใบนี้เพราะนั้นท่านจึงยกมือบอก bye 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 ยอมแพ้แล้วไปแล้วไปนิพพานแล้วงั้นเถอะ <laughs> ไม่มาขอเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วโลกใบนี้ทำไมยุ่งเหยิงวุ่นวายถึงขนาดนี้ นี่แหละ ธรรมะของพระพุทธศาสนาธรรมะของพระพุทธเจ้ามีหลายระดับเลย ขึ้นให้เพ่งมองให้ดู ดูเพื่ออะไรดูเพื่อความเบื่อหน่ายคลาย ดูเพื่อให้เห็นโทษไม่ใช่ดูถูกเหยียดหยาม เราเห็นหมาเราจะไปดูถูกเหยียดหยามหมารังเกียจหมามันก็ไม่ได้เพราะมันเกิดมาเป็นหมา คนก็เหมือนกันมันเกิดมาเป็นคนเราก็ต้องรู้ว่าคนคนดีคนชั่วคน นิสัยดีคนนิสัยเลว คบได้คบไม่ได้เพราะนั้นพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าคบคนดี ให้คบคนดีกัลยาณมิตร ให้เลือกคบ ท่านไม่ให้คบทุกคนนะ ให้กัลยาณมิตรตาให้คบคนประพฤติ นี่มีนิสัยที่ดีงามสัมมาชีวิตาเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบนะ อย่างอุทานะสัมปทา ที่จะทำให้เกิดประโยชน์ในปัจจุบัน4อย่าง อุทานะสัมปทาถึงพร้อมด้วยความหมั่นความขยันอรักขะสัมปทา ด้วยความอารักขะทรัพย์สมบัติยศถาบรรดาศักดิ์ให้รักษา กัลยาณมิตรคบเพื่อนที่ดีงามสัมมาชีวิตาเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบนะ สรุปแล้วก็คือพระพุทธศาสนาพุทธเจ้าให้ใช้ปัญญาให้ใช้ปัญญาปรับปรุงแก้ไขทำตนให้เป็นคนดี พร้อมกันเขาพยายามสั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจตายแล้วไม่สูญ ตายแล้วเกิดอีกอย่างหลวงตาทำบุญเมื่อวานวันก่อน ทำบุญเปิดโลกธาตุ บางคนก็มาถามหลวงพ่อว่า คำว่าไตรโลกธาตุนั้นคืออะไร ไตรแปลว่าสาม ไตรแปลว่าสามกามโลกก็คือโลกมนุษย์ของเรา รูปโลก ก็คือพวกเทวดา อรูปโลกก็คือพวกพรหม กามโลกรูปโลกอรูปโลก กามโลกก็คือโลกของมนุษย์ ของเรา ไม่ใช่โรคนะโลกคืออยู่เป็นที่อยู่อาศัยของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพียงแต่เรามองอยู่เฉยๆมนุษย์อย่างเดียวเรามองมนุษย์อย่างเดียว ก็มีหลายระดับแล้ว ระดับสูงระดับต่ำ การเป็นอยู่การครองชีพยศถาบรรดาศักดิ์ก็รู้แล้ว พอต่อมาแยกอีกคนโง่คนฉลาดอีก ต่อมาคนหูหนวกตาบอดคนพิการอีก มีตั้งเยอะแยะในการแยก กลัมจำแนกแจกสัตว์มนุษย์เพียงมนุษย์อย่างเดียวก็ ดูไม่ครบแล้วว่างั้นเถอะ ดูใช่ไหมพวกเราสังเกต เป็นร้อยๆล้านๆคนเอามาจับมาดูใส่กันมันไม่เหมือนกันเลยเป็นคนเหมือนกันมีครบทุกอย่างแต่มันไม่เหมือนกัน ทำไมมันเป็นอย่างนั้น ก็เพราะกรรมจำแนกสัตว์ให้เป็นไปเนี่ยว่ากรรมนี่ละเอียดอ่อนมาก จำแนกแจกสัตว์ให้เป็นแปลกแตกต่างกัน เห็นไหมกัมมุนินาวัตติโลโก สัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรมที่ตนได้กระทำไว้ จากนั้นมาพุทธมาถึงสัตว์ที่เดรัจฉานอีกว่าเนี่ย ช้างม้าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่ถึงจะเป็นหมูหมากาไก่ช้างม้าก็จำแนกอีก ไม่เหมือนกันอีกช้างแต่ละตัวม้าแต่ละตัว สัตว์แต่ละตัวแต่มันอวัยวะเหมือนกันมีแข้งขา หูอะไรครบหมดทุกอย่างแต่มันไม่เหมือนกันมันจำแนกสัตว์อีก นี่แหละ จากนั้นก็สัตว์ที่เดรัจฉานนานับประการจนนับไม่ถ้วน การอยู่การกินการเป็นอยู่ก็แปลกแตกต่างกันอีก สัตว์ในสัตว์เหล่านั้นอันนี้ว่ากามโลก ติดอยู่ในสัตว์ทั้งหลาย รูปโลกก็คือเทวดา เทวดาหลายๆชั้น อรูปโลก ก็คือพวกพรหม ที่ทำบุญที่เปิดโลกธาตุเนี่ยก็คือองค์หลวงตาทำบุญอุทิศส่วนกุศลต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายต่อเปรตทั้งหลาย ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดยัง หาที่เกิดไม่ได้ ยังวกวนเวียนอยู่ จะไปที่ไหนก็ไปไม่ได้เพราะไม่มีบุญ เหมือนกับคนนั่นนะ พอพ้นจากคุกมา บางคนไปตกนรก พอตกนรกมาแล้วทีนี้ไม่มีเงินใช่ไหมไม่มีทุน เดินโตโตเตเตหาญาติอยู่งั้นเถอะ บางคนตายไปแล้วบุญก็ไม่มากบาปก็ไม่มาก พอตายไปแล้วบุญก็ไม่มีบุญบาปก็ไม่มีแต่ไม่รู้จะไปยังไงก็เดินโตโตเตเตเพื่อหาบุญเพื่อจะได้ไปสู่คุณงามความดีไปสู่ภพภูมิ เหมือนกับคนมีเงินนั่นนะคนมีเงินจะไปซื้ออะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะ แต่นี่พอตายไปแล้ว บุญก็ไม่มากบาปก็ไม่มาก พอพ้นนรกมาแล้วบุญก็ไม่มากบาปก็ไม่มาก พอบางคนก็ขึ้นไปสู่สวรรค์ พอหมดบุญลงมาจากสวรรค์แล้วมาอยู่ เป็นเปรตเป็นวิญญาณบุญก็ไม่มากบาปก็ไม่มาก ไม่พอที่จะตกนรกได้เป็นเปรต คอยส่วนบุญส่วนกุศลจากพวกญาติอยู่ท่าน นี่แหละพระพุทธที่หลวงตาที่ทำให้ท่านทำบุญทำบุญอุทิศส่วนกุศลเด้อ ให้เปตญาติทั้งหลาย พวกบุญก็ไม่มากพวกบาปก็ไม่มากเนี่ยเรียกว่าเป็นเปรต เปรตตวิสัยเปรตอสุรกายที่คอยรับส่วนบุญส่วนกุศล ถ้าพวกเราได้ทำบุญแล้วก็เหมือนกับเราไปทำมาค้าขายอย่างนั้น หรือไปทำมาค้าขายรวยมา ถ้าเปรียบได้ง่ายๆก็คือ <laughs> ไปซื้อหวยรัฐบาลติดรางวัลที่หนึ่งมาอย่างนี้นะ พอมาเสร็จนะญาติเอ้ย ผู้ข้าจะแบ่งทุนให้เด้อวันนี้นะ นั่นน่ะพวกญาติพวกเปรตทั้งหลาย ญาติทั้งหลายก็ลุ่มมาแล้วก็แจกแจกแจกให้ ในเมื่อเขาได้เงินแล้วเขาก็ ไปตั้งตนตั้งตัวทำมาค้าขาย ไปตามภพภูมิของเขาที่เขา บุญกุศลที่จะส่งถึงเขาได้ไปถึงได้ อันนี้แหละ อันนี้ก็คือการอุทิศส่วนกุศลแต่ถ้าว่าวิญญาณพ่อแม่พี่น้องของเราตายปุ๊บไปสู่สวรรค์ซะ ไม่ได้รับ ไปตกนรกซะก็ไม่ได้รับ ไปเกิดเป็นสัตว์ที่เดรัจฉานซะก็ไม่ได้รับ ไปเกิดเป็นพรหมก็ไม่ได้รับ ที่เราอุทิศส่วนกุศลไปให้ ในเมื่อไม่ได้รับเราอุทิศส่วนกุศลไปให้บุญกุศลน่าจะไปไหน ก็กลับมาหาตัวเองกลับมาหาพวกเราที่อุทิศส่วนกุศลให้ เหมือนกับเราส่ง ของทางไปรษณีย์อย่างนั้นน่ะไปรษณีย์ที่ซื่อสัตย์ในเมื่อปลายทางไม่มีใครรับเขาก็ส่งมาหากลับมาหา เจ้าของผู้ส่ง บุญกุศลก็กลับมาหาตัวเองอย่างเก่าเพราะไม่มีใครรับนะถ้ามีใครรับแล้วก็รับบุญกุศลไปนะ เขาได้รับส่วนบุญกุศลรับส่วนแบ่งพ่อแม่ปู่ย่าตายาย วงศาคณาญาติญาติมิตรสหาย ของเรา ที่จะมีส่วนนะ นี่แหละแต่ถ้าหากว่าเป็นสัตว์ที่เดรัจฉานทำไมไม่ได้รับเพราะอาหารของเขาการเป็นอยู่ของเขาอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นเทวดาไปแล้วเขาก็ได้รับอาหารของเขาอย่างมาเกิดเป็นมนุษย์ก็อาหารมนุษย์อย่าง แต่พวกเปรต สองจำพวกมีเปรต อสุรกายเปรตวิสัยเนี่ย พวกนี้ล่องลอย ที่จะต้องได้รับบุญกุศล แต่ถ้าว่าเรามั่นใจไหมว่าเราไม่มีญาติประเภทอย่างนั้น ไม่มีใครยืนยันได้เพราะเราเกิดมาชาติที่แล้วเราก็มีพี่มีน้อง มีเพื่อนมีฝูงชาติก่อนไปอีกละชาติก่อนไปอีกละ แต่มีตั้งเยอะแยะตั้งหลายชาติเพราะนั้นต้องมีภพใดชาติหนึ่งญาติพี่น้องของเราอาจจะตกทุกข์ได้ยากอาจจะเป็นเปรตล่องลอยอยู่ เพราะนั้นเรามาเกิดในภพนี้ชาตินี้ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา พบครูบาอาจารย์เราก็ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ก็ไม่เห็นหนักหนาอะไรที่ตรงไหนทำแล้วเราก็สบายใจ ทำบุญกุศล เพราะนั้นการสร้างบุญสร้างกุศลนำสุขมาให้ เพราะนั้นพวกเราทุกๆคนนะเป็นชาวพุทธ พี่น้องมาจากเมืองกาญมาเสาะแสวงหาบุญ ถึงวัดหลวงตาได้มาทำบุญกับองค์หลวงตา หลวงพ่อก็ขออนุโมทนา ด้วยเหมือนกันนะขอให้พวกเราได้บุญกุศลมากๆนี่แหละ ถึงเราจะมีเงิน เสาะแสวงหาทรัพย์มีเงินแล้ว เรายังเอาเงินมาทำบุญอีก แสดงว่าบุญนี่ เหนือกว่าเงินนะ คนมีบุญแปลว่ามีหมดทุกอย่าง ถ้าคนมีเงินแล้วยัง เงินเนี่ยเป็นบทของรักของสงวนของคนละ ยังเสียสละมาทำบุญอีกเพื่อต้องการบุญเอาเงินมาซื้อบุญอีกเหมือนกัน ถ้าคนมีบุญแล้วมีหมดทุกอย่าง พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลาย หลวงปู่หลวงตาทั้งหลายท่านมีบุญแล้วมีพร้อมทุกอย่างไม่เดือดไม่ร้อน ไม่วุ่นไม่วายไม่กระเสือกกระสน จิตใจเย็นสบายอยู่ก็สบายนั่งอยู่สบายนอนอยู่สบายหลับตื่น จะตายจะอยู่ท่านสบายทั้งนั้นเพราะท่านมีบุญแล้วพร้อมหมดทุกอย่างนะ หลวงพ่อได้พูดเสียยืดยาววันนี้ต่อไปรับพรนะตนีนะอนุโมทนาให้พร